แล้วก็เต๋าพรีเมียมที่สุดวัสดุที่ดีที่สุดสำหรับการเหน็บเพราะมันหนักมากเวลาเอาเข้าไปในเต๋านะครับก็จะเป็นเต๋าเหน็บประหลอดเต๋ายกขาตูดกินเซียนขยันมากๆเลยคือขึ้นคู่กับสิบเอ็ดแค่นั้นเองเป็นตัวป้ายแดง
เลย เขย่าให้เห็นกันแบบจะๆเลยนะครับ อ่า
อันนี้เป็นหกหกห้านะครับอ่า นี่เป็นตองสอง
นะครับ
อันนี้เป็นห้าห้าหกนะครับ
ห้าห้า พี่บอยทำอะไรพี่
นี่เลยกำลัง test เต๋าชุดใหม่เลยนะครับ
อันนี้คือเต๋าอะไรพี่
เป็นเต๋ายกคัสตูดกินเซียนขยันมากๆเลยคือขึ้นคู่กับสิบเอ็ดแค่นั้นเองเป็นตัวป้ายแดงออกแบบมาเพื่อให้เต๋ามันเดินดี
เลย และต่างยังไงกับป้ายฟ้าพี่
นะครับ เต๋าเหน็บของช่างบอยเนี่ยจะมีอยู่สามอย่างหนึ่งเลยนะครับคือ basic เลยเต๋าเหน็บเนื้อเหน็บเนื้อบางทีเขาอยากเล่นที่แบบว่าไม่มีหลักฐานเลยทุบมาอะไรไม่เจอเครื่องตรวจโลหะตรวจไม่เจอแต่เปอร์เซ็นต์การมาก็จะต่ำลงแต่ดีขึ้นมานิดนึงอาจจะเป็นเต๋าเหน็บตะกั่วเต๋าเหน็บตะกั่วก็จะมีการฝังตะกั่วเข้าไปแต่แม่เหล็กก็ตรวจไม่เจอเหมือนเดิมนะแต่เครื่องตรวจโลหะจะตรวจเจอแล้วก็เต๋าพรีเมียมที่สุดวัสดุที่ดีที่สุดสำหรับการเหน็บเพราะมันหนักมากเวลาเอาเข้าไปในเต๋านะครับก็จะเป็นเต๋าเหน็บประหลอดเต๋าป้ายแดงตัว้นี้เลยอ่าการทำก็จะทำยากมากๆนะครับวิธีการทำหลักการของของมันเนี่ยคือเต๋าเหน็บเต๋ายกคัดขยันขึ้นคู่สิบเอ็ดเนี่ยหลักการของมันเลยเราจะฝังประหลอดเข้าไปในเต๋าเต๋าสวยนะ
โอ อ่า
เห็นไหมฝังมองไม่ออกหรอกฝังยังไงให้หน้าหน้าเต๋ามัน balance กันพอหน้าเต๋ามัน balance แล้วมันตัดรอบเต๋ามันจะเดินดีมันจะไปทั่วเลยไม่มีตายหน้าไม่ใช่ว่าเขย่ามาสามเหี่ยวสามเหี่ยวเขย่ามาห้าหกห้าหกไม่ใช่อ่ะเปรียบเทียบกับเต๋าชุดนี้เต๋าชุดนี้เป็นเต๋าเหน็บตะกั่วนะครับแทงสี่ห้าหกเลยนะครับ
โอ้ อันนี้คือล็อกไว้แล้ว
อันนี้คือล็อกไว้แล้วหลักการมันเป็นแบบนี้สมมติว่าสี่ห้าหกเนี่ยเราจะฝังตะกั่วไว้ปุ๊บ เห็นไหม มันจะหมุนแบบนี้เลยเห็นไหมครับ
สี่ห้าหกจะหมุนมาเลย
อ่า นี่มันจะหมุนแบบนี้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นเต๋าเหน็บประหลอดชุดนี้ ชุดนี้มันไม่ตายหน้าเพราะว่าการฝังเข้าไปเนี่ยเราจะฝังให้หน้าเต๋ามัน balance กันเห็นไหมครับ
เต๋าเต๋าจะไม่หมุนใช่ไหมอันนี้
อ่าเต๋ามันจะไม่หมุนเห็นไหมครับอ่ามันก็จะอยู่หน้าเต๋าเสมอของมันเพราะเราปล่อยน้ำหนักเต๋าเข้าไปให้มันพอดีกันเดี๋ยวเราลอง test ให้ดูมันจะชอบขึ้นคู่กับสิบเอ็ดหลักการการเขย่าเนี่ยของเต๋าชุดนี้เขย่าไม่ยากเขย่ายังไงก็ได้ให้ลูกอยู่กลางจานสังเกตการตั้งช่างบอยจะตั้งอยู่กลางจานนะครับอยู่ทีนี้ข้อฝาลงไปเขย่าขึ้นประมาณครึ่งชั้นไม่เบาจนเกินไปไม่แรงจนเกินไปนะครับกลางๆนะครับ แล้วเขย่ายังไงก็ได้ให้ลูกอยู่กลางจานอย่าให้มันปิ้นไปซ้ายไปขวาคู่กับสิบเอ็ดมันจะเดินทางมาบ่อยเองนะครับอ่ะอย่างเปิดนี้ก็จะเป็นหกหกสองนะครับเปิดนี้เป็นหก
หกหกสอง
หกสองอ่าเดี๋ยวช่างบอยเปิดฝาเขย่าให้ดูว่าเต๋ามันจะเต้นรูปแบบไหนนะครับมันตัดรอบเต๋าตัดยังไงนะครับมันถึงขึ้นคู่กับสิบเอ็ดบ่อยนะครับนี่เลยนะครับดูนะ
อ่าเดี๋ยว
เห็นไหมครับอ่าหกหกเอี่ยวหลักการมันเป็นแบบนี้นะครับเต๋ามันจะไม่เต้นมั่วนะครับถามว่าหลุดได้หรือเปล่ามันมีโอกาสที่จะหลุดเหมือนกันนะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นที่ไม่ใช่คู่ก็มีนะครับอ่าดูนะ
อ่า
นี่แบบนี้เห็นไหมครับมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่เต๋ามันจะไม่ตายหน้านะครับเต๋ามันจะไม่แค่อยู่หน้านั้นหน้าเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองให้ดูหลายๆเปิดนะครับแบบไม่ต้องครอบฝานะ อ่าอันนี้เป็นหกหกห้านะครับ
หกหก อ่า
อ่ะอันนี้เป็นห้าห้าสามนะครับ
อู้บ่อยมากๆนะครับ
อันนี้เป็นห้าห้าหกนะครับ
ห้าห้า จะสังเกตว่าเต๋ามันจะดิ้นไม่หลายตลบนะครับ
อ่า อันนี้เป็นเอี่ยวเอี่ยวห้าจะสังเกตไหมครับสังเกตที่ช่างบอยเขย่ามาไหมครับสังเกตเต๋ามันจะไม่แช่หน้านะครับมันจะไปเรื่อยเดี๋ยวลองไปอีกทีสองทีก่อนนะครับ นี่เป็นตองสองเห็นไหม
ครับ เนี่ยเห็นไหมจากหกมาลงสองอย่างเงี้ย
ถามว่ามันหลุดได้ไหมมันก็มีโอกาสที่จะหลุดอ่ะนี่นะครับเต๋ายกคัดป้ายแดงนอกจากคุณสมบัติที่มันขึ้นคู่กับสิบเอ็ดบ่อยแล้วเต๋าไม่ตายหน้าเนี่ยโอกาสหนึ่งเลยคือเราสามารถยกคัดได้ด้วยตัวเองอันนี้ต้องไปซ้อมเอาแต่ช่างบอยก็จะมีคลิปวิดีโอในแนวทางในการซ้อมนะครับนะครับแต่อันนี้ช่างบอยเป็นคนเล่นนะครับช่างบอยก็ยังมีแนวทางให้ว่าซ้อมไปทำนองนี้นะครับมันถึงจะเป็นเดี๋ยวช่างบอยจะมาคัดให้ดูถ้าเกิดจะเอาสูงนะครับประมาณนี้เลยนะครับอ่าเขย่าจะเอาสูงเนี่ยพวกสี่พวกห้าพวกหกมันจะเบียดกันมานะครับจะแข่งกันมาเลยนะครับโอกาสที่จะเป็นสูงก็เยอะนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเขย่าประมาณนี้เห็นไหมครับ
อ่าสี่ห้าหก
อ่าเป็นพวกสี่พวกห้าพวกหกเนี่ยมาดูเปิดถัดมานะครับ
อ่าลองเอาต่ำดูพี่
ลองเอาต่ำนะเอาต่ำนะ เอาต่ำนะก็เขย่าประมาณนี้ นี่ประมาณนี้สามกับเอี่ยวจะชิงกันมาเลยไม่สามก็เอี่ยวชิงกันมาแน่นอนพวกหนึ่งสองสามนี่เบียดเบียดกันมาเห็นไหมครับ
อ่าสามเอี่ยว
อ่าก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือยกคัดสูงต่ำได้เราสามารถยกคัดได้แต่ถ้าเกิดยกคัดไม่ได้ก็เอาไปเขย่าขึ้นตรงๆเหมือนที่ช่างบอยบอกนะครับ
อ่ามันก็ขยันขึ้นคู่อยู่แล้ว
คู่ อ่าขยันขึ้นคู่กับสิบเอ็ดของมันอยู่แล้วนะโอเคนะครับช่างบอยพระรามสองนะครับการพนันนะครับมีที่ปรึกษาดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ
นะครับ แล้ว